สวัสดีค่ะ ดิฉันนางนงลักษณ์นาผมนะคะ ได้รับการสนับสนุนโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายค่ะ พื้นที่ดำเนินการนะคะคือบ้านท่ามะเฟืองหมู่ที่ 4 ตำบลโพนสาอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ขนาดพื้นที่ดำเนินการนะคะ1ไร่ค่ะสำหรับผู้ที่ไปอบรมนะคะก็คือนายสมจิตนาผมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายสมจิตนาผมนะครับ ผู้ไปอบรม4 วัน 3 คืนนะครับ เกี่ยวกับ การทำ โคกหนองนานะครับ ที่ไปอบรม4 วัน 3 คืนเนี่ย เขาจะให้เลือกว่า 1 แปลงต่อ 1 บ่อ หรือ 1 แปลงต่อ 2 บ่อนะครับ โดยการเราเขียนแบบแปลนก่อนที่จะมาลงของจริงนะครับ แล้วก็ตรวจแบบก่อนว่าทิศทางลมไปทางไหนนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะมีต้นไผ่อยู่ข้างๆก็คือ เราจะปลูกกันลมนะครับเพราะลมจะมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ย ประมาณ 70% ของปี ก็เลยปลูกกันลมทางนี้นะครับ ส่วนทางซ้ายมือเป็นบ่อที่ 1 บ่อเล็กนะครับบ่อเล็กขนาด 19 คูณ 20 16 คูณ 25 นะครับ ทีนี้ตรงบริเวณนี้จะเป็นโคกนะครับ บริเวณโคกนี้ก็จะมีแหล่งเรียนรู้ที่ทำไว้ตรงหนึ่งก็คือ เพาะชำกะลาไม้นะครับ เอาไว้สำหรับบริการเพื่อนที่มานะครับเผื่อเขาอยากได้เราจะได้แบ่งไปนะครับ แล้วก็แบ่งเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เล็กๆ เนื่องจากที่เราน้อยก็เลย เอาส่วนหนึ่งลงที่สระนะครับ ส่วนหนึ่งอยู่บนโคกไว้เก็บวัสดุนะครับ ตอนแรกๆนะครับสระเรามาก็จะปลูกกล้วยนะครับ ปลูกอะโวคาโดนะครับ ตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่2นะครับ แต่ว่า จะมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะครับ เป็นโดนัทปลานะครับ คือเอาฟางข้าวใส่ไว้ในสระอันนั้นคือโดนัทปลานะครับ สะพานที่จะไปให้อาหารปลาได้นะครับ จะเป็นเห็นฟางนะครับ นั่นคือฟางโดนัทปลานะครับ แล้วปรากฏหมดเส้น ปลาเราเน่ะ เมื่อกี้นี้มันถูกฤดูแล้ง น้ำไม่มี ปลาตายเยอะ ก็เลยเอามาทำ น้ำหมักซะนะครับไปใส่ต้นไม้ นะครับ ตอนนี้อาจจะมีกลิ่นแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งใส่น้ำตาลไป ได้สักอาทิตย์หนึ่งมันก็จะ กลิ่นเบาลงนะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ นะ คือตัว เชื้อนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้เอาน้ำใส่เยอะ มันก็จะเป็นทรงนี้นะครับ น้ำหมักนะครับยิ่งไม่กินหน่อย นะครับผมเดี๋ยวจะดูที่มันเป็นน้ำ นะครับ นี่ครับที่เป็นน้ำแล้ว เป็นน้ำแล้วนะครับ เราทำใส่ถังไว้อันที่เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือสภาพแวดล้อมด้านข้างนะครับ ที่ ผลต่อเนื่องจากโคกหนองนานะครับ เป็นป่าพุทรา นะครับ ก็จะเอาปุ๋ยหมักที่ทำตรงนี้ ไปฉีดพ่นทุก15 วันนะครับ15 วันครับผลพลอยได้หรือการต่อยอดนะครับ เห็นว่าตอนนี้มีแหล่งอาหารแล้วนะครับ ปีนี้ตั้งแต่ปี 64 ถึงนี้ปี 68 ก็ประมาณ 4 ปีนะครับ ก็จะมีของกินตามมาก็คือหน่อไม้ ข่า ตะไคร้ แล้วก็กล้วย แล้วก็ปลา นะครับตัวนี้ดูผลผลิตอันที่2นะครับ แหล่งอาหารที่2ที่เราจะนำใช้ก็คือกล้วยนะครับ อันนี้เป็นกล้วย ปีที่3อาจจะลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ถ้าปีแรกๆนี่ หาม2นะครับ อันนี้อาจจะคนเดียว
ส่วนกล้วยนะคะที่พ่อปลูกไว้นะคะ ก็จะได้ต่อยอดคือการทำขนมไทยนะคะ ก็คือการทำข้าวต้มมัด การทำข้าวต้มมัดก็จะเป็นของกลุ่มสัมมาชีพนะคะ ก็จะสร้างรายได้ให้กับชุมชน เหมือนกล้วยเราเอามาเราก็จะเอามากินก่อนแบ่งปันเพื่อนบ้าน คนข้างเคียงก่อนนะคะ ที่เหลือเราก็ไปทำขนม แล้วเราค่อยขายนะคะ เพราะว่าในส่วนนี้เราก็จะมีกลุ่มพาชาวบ้านทำเพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนนะคะ เพื่อว่ากล้วยเราก็ซื้อจากสวนของเราใช้ของสวน พวกใบตองพวกอะไรก็จะให้ชาวบ้านมีรายได้ในกลุ่มนะคะ ก็จะช่วยกันดูแลกัน เพื่อความรักความสามัคคีในกลุ่มค่ะ